มาดูของจริงครับน้าทนครับน้าทน
มึงใหญ่ตอนแล้ว
น้าทน
ตอนครับ
โอ้ เอาน้าทนครับน้าทน ลงไปสองไม้นะกัดเลยนะครับ ซึ่งทาง นี่ครับ อุ้ยน้าทนกัดแล้วนะครับ พอเพิ่งมาล่ำผูกสังนะครับ กัดเลยนะครับ ครับตัวนี้รู้สึกว่าสาย cast อาจจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ น้าเล็กเตรียมตัวแล้วนะครับระวังเบ็ดระวังเบ็ดอุ้ย อุ้ย อันอื่นอันอื่น เอาเลยครับตัวนี้ครับน้าทนมาแล้วครับน่าจะเป็นกระมงนะครับ น่าจะเป็นกระมงนะครับ โอ้ยผ่านแล้วค่ะ มาเลยครับของน้าทนมาแล้วของน้าทนครับ อุ้ย อู้ระวังนี่ลื่นระวังราดนะครับระวังราด
มี safety ข้างหลัง
อ๋อมี safety ครับ safety ครับตัวนี้ น่าจะเป็นกระมงนะครับ
ยืนไม่อยู่นะ
ครับ เป็นโหลนนะครับ เป็นโหลนหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับน้าทนครับตอนนี้น้าทนเริ่มหายใจเริ่มแล้วก๊อกสองมีเสียงแล้วนะครับ ปลารับแขกแล้วนะครับ ปลาเก๋าปลาอะไรไม่รู้ครับเหม็นมืดผมแสงเยอะแสง อย่างนี้ก่อนนะเมื่อกี้โดนแสงเอากระมง กระมงครับมงข้าว โอ้ยได้การเลยแต่เดียวครับแค่นี้นะครับ น้าปูเป้มาแล้วนะครับตัวนี้ผมลักถ่ายอยู่บนหลังคานะครับนี่ครับเห็นตัวนี้เห็นเลยครับเห็นสันหลังนะครับจำเม็ดเลยครับอู้นี่กำลังให้สายอยู่ข้างแคมกาบซ้ายนะครับตัวนี้ นี่ตอนนี้ ครับนี่ครับทางนายหัวกำลังลักเลด้วยหางตาอยู่นะครับ ตอนนี้เห็นยายครับเห็นยายมาอีกแล้วครับ
ปลาเหลา
ปลาอาจจะไม่ใหญ่มากแต่สันหลังพี่เขาใหญ่มากนะครับ
เอ๊ะ วางครับ
โอ้ครับมาเลยครับตัวนี้ โอ้มีโอ้ ชิงครับ มีการชิงนะครับตอนนี้ ชิงเลยนะครับ ตอนนี้ครับสายสดปะทะสายปลอมนะครับ ตอนนี้สายปลอมก็กำลังปั่นอยู่นะครับปั่นหลายรอบมาก ซึ่งตอนนี้ของคาวมันเร้าอารมณ์กว่านะครับกัดก่อนครับเพราะว่าของปลอมสายลากโบดไม่ยาวครับของสดลากโบดยาว
คาดว่าเป็นปลาอะไรครับบังวุฒิ
คิดว่าจากข้อมูลนะอาจจะเป็นเหาดงนะครับ
เอาตรงนี้อะไรฮะ
เหาดงนี้
ภาษาวิทยาศาสตร์
ภาษากลางเขาเรียกว่าปลา อะไรเรียกว่า
เอาในป่าครับ
อ๋อ
เขาเรียกปลาตอแหลครับ
อ๋อปลาโยกครับเขาเรียกตอแหลบางทีถ้าแบบคนใต้เราไม่เข้าใจครับเขาเรียกปลาโยก ปลาโยกครับ อ๋อนี่ครับ นี่นะผมเป้กำลังหลอนนะครับหลอนทางเจ้าสัวอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าสัวเขาปั่นซ้ายอยู่นะครับ มาเลยครับเหยื่อ cast ครับเหยื่อ cast เหยื่อ cast ของเอเชียแท็กเกิลนะครับ
ใส่เยอะ
ครับน่าจะโดนกัดกลางทางนะครับ
ซื้อ
มาเลยครับตอนนี้ โอ้ปลากระรังที่สมบูรณ์ครับ